อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุคนเบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้อง แม่ตามาเฮือนแม่เพิ่นเฮ็ดพันธุ์พี่น้องมาเพิ่นกินก่อนละแม่ตามาบ่ทันนี่เพิ่นพันปลาตัวบักใหญ่ ปลากับเนาะ ตัวบักใหญ่เลย เพิ่นเฮ็ดแจ่วบักนัดพี่น้องแม่ตาก็เลยสิมากินนี่ผักก็ได้ ข้าวปุ้นยังเหลือหลายอยู่กินก็บ่หลายดอกพี่น้องยากยากมันก็สิเอามากิน แซ่บๆ กับผักอันนี้นะแซ่บๆกินพันนะพี่น้อง ผักหอมเฮือดบอกผักผักผักอีหยังผักอีตุเล่ผักหยังไดเพิ่นเอิ้นจะได้บางคนเอิ้นบ่คือกันเนาะแม่ตาเอิ้นผักหอมเฮือด
เก็บดอกไม้บ่
อืมเก็บดอกไม้บูชาบ่ อ้าวลูกเบ้าอะนะอืมอืมลูกเอาออกมาพอแล้วถั่วงอกก็มีอยู่นี่แม็กซี่มา
ผักหอมเด้
อืมผักหอมก็ได้เดี๋ยวลูกเอาแนวละเล็กละน้อยนี่แม็กซี่แม่ไปขนผักมาให้ยันลูกบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย อืมแม่ตาบ่มักอันนั้นหลาย ถั่วงอกแม่ตาก็ใส่บ่หลาย สิ่งที่แม่ตามักหันแม่นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นนี่มักหลายใส่เห็ดพันธุ์เห็ดพันธุ์นี่ต้องมีผักข้าวปุ้นมีผักข้าวทองผักหอมเฮือดนี่ละแล้ว ผักแพรวหน่อยนึงเนาะ ใส่ปลา พันปลานี่แซ่บ ปลากับน้องสายเอามาให้
คนออกแล้วก็เฮ็ดเมียนบ่ได้เด้อบัดนี้เมื่อย
อืมป้าลูกสิไปเมียนให้ดอก สิไปย่างได้อยู่บ่ว่าสิพากันไปย่างเจาะเบิ่งผักพี่น้องเอ้ย
ต้องแห้งไปแล้วค่ะ
อืม อืม แซ่บนะแม่
ก็แซ่บกับมวยหมูก็ว่าแซ่บ
อืม เนาะ
แซ่บหลายเนาะมัน
อืม
จะกินถ้ากินว่าเด้
บ่
อืมกิน
ผักปลาคือบ่แป้ว
อันมันคันใส่อันนั้นคันใส่กุ้ง
อ๋อ
ก็มีแต่มันกินแต่ป่าให้แม่กินหน่อยเดียวเด้
แซ่บ เนาะ
กินบ่วงเดียวมันก็มีแต่มันกิน
อืม อืม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แม่ตาบ่ได้มาซอยแม่เฮ็ดดอกแม่ตาก็เมื่อยนะไปเที่ยวมาเมื่อวานนี้แล้วก็ลุกบ่ขึ้นเลย โทรมาบอกเพิ่นแต่เช้าผมเราไปกินโลดบ่ต้องท่าว่ะ อืมแซ่บขนาดลูกบ่ได้ใส่หอมครบได้นี่แม่ใส่แต่ผักอันนั้นนะข้าวทองกับผักอันหอมเฮือดนะผักแพรว โหระพาผักอันนั้นลูกบ่ได้เอานะ อืมแซ่บหลายพี่น้อง แม่แม่ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเมื่อยได้เพิ่นกินบ่ได้ ลูกสาวมาแล้วมากินโลดเนาะ คักเนาะพี่น้องลูกแบบนี้ อืมแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาพันเอาปลาใส่นะ น้ำแจ่วก็แซ่บๆแม่เพิ่นเฮ็ดน้ำแจ่วบักนัดพี่น้อง อืม อืม เขาจะมีผักขาวทองแล้วแซ่บ กินพัน โอ้ยแซ่บพี่น้องอ่ะ ผักขาวทองผักหอมเหือด ผักแพรวนี่กินได้ก็ดีเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าไล่เลือดไล่ลมมาสั่น ขนาดแม่ลูกอ่อนเขาเจ้ายังเอาให้กินเนาะ อัน เขาเจ้าต้มใส่ไก่พี่น้องหรือว่าคั้นส้มใส่อันเอาผักแพรวใส่หลายแบบคือเฮ็ดดองนะ แม่ตาเห็นตอนแม่ตาออกลูกใหม่ๆมีอันนั้นมาดามเวียดผู้นึงเพิ่นอยู่อันน่ะเพิ่นเบิ่งหนังเสียนหนังสือให้แม่ตานะ แม่ตาออกลูกใหม่เพิ่นเลยอัน เอาผักแพรวแล้วต้มใส่ไก่ให้บักหลายเพราะว่าเป็นยาสมุนไพรว่าซั่นกินว่าซั่น เพิ่นว่ามันเฮ็ดให้มีน้ำนมให้ลูกว่าซั่นเด้เพิ่นว่า แม่ตาก็เว้าตามเพิ่นเว้าเนาะ ตอนนั้นแม่ตาก็อยู่ไกลแม่ตอนมาฝรั่งอันใหม่แม่เพิ่นไปอยู่เมืองนึงแม่ตาก็อยู่เมืองนึงเนาะ ไกลกันแล้วก็มีแต่เพิ่นแหละ ออกลูกมาเพิ่นก็มาเบิ่ง เออบ้านเฮามันให้ต้มใส่ไก่อันลูกดำบ่แห้งคักผักแพรวเพิ่นว่าผู้ใดออกลูกใหม่นะเพิ่นเว้านะ มีน้ำนมให้ลูก แล้วก็ไล่เลือดไล่น้ำขาวเฮาออกของเราโทษเด้อแม่ตาก็เว้าตามเพิ่นบอกแม่ตาเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดให้กินทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นผักแพรวนี่เพิ่นมาหาเนี่ย แล้วมีผลประโยชน์มันดีหลายผักแพรวเพิ่นว่ากินโลดบ่ผิด อืม แซ่บแฮงแซ่บแฮงแม่เอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อลูกเต้าก็บ่ได้มาซอยลูกก็ได้ อืม แม่จักว่าสิได้ยินเสียงหนังแม่ตาอันแม่แม่แม่ตาเพิ่นเบิ่งหนังเนาะยัน เสียงโทรทัศน์ โอ้จะมาแซ่บคัก เพิ่นสิไปย่างได้เตรียมนะแม่หั่นเมื่อยไปใดก็อดคันว่าไปย่างนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมักย่าง น่ะเมื่อยอยู่จบเมื่อยอยู่บัดลูกว่าไปย่างบ่ เมียนเครื่องปุ๊บปั๊บเพิ่นเก็บเครื่องเพิ่นออกมาเบิ่ง ตะกี้เพิ่นอ้วนเครื่องเพิ่นอ้วนนะเพิ่นละเก็บตัวอ้วนเข้าเก็บตัวจ่อยออกมานุ่งบัดนี้ตะกี้ แซ่บพี่น้องไอ้แจ่วบักนัดก็แซ่บแซ่บเพิ่นเฮ็ดนะอืม อืม แซ่บแฮงกินผู้เดียว อืม มามั่งวายเขาไข่เบิดแล้ววะ กินจนสิอิ่มแล้วค่อยถามหาวายเนาะพี่น้อง เอาผักสลัดออกมาสามใบ น้องสายแม่ตาเพิ่นมักมักได้ผักหอมเฮือดนี่นะ อืมเอาบ่ มันหอมกินกับแกงหน่อไม้กับซุปหน่อไม้ก็แซ่บเนาะพี่น้องว่าบัดนี้ผักอันนี้นะแล้วแต่ผู้มักเด้อแม่ตาก็ว่าเฉพาะแต่ผู้มัก แม่ตาหันมักแห้ง กินกับแกงหน่อไม้กับซุปหน่อไม้มกหน่อไม้กินเบิดกินกับลาบกับก้อยพันแม่ตาต้องมีผักอันนี้แหละแห้งแซ่บกันมีผักอันนี้ถึกใจเลย อืม แซ่บๆนำกันกินแล้วก็ไปย่างแม่เพิ่นว่าสิไปย่างต้องไปย่างไปเบิ่งป่าผักไปเจาะเบิ่งผักพี่น้องเอ้ย ไปป่าผักเทียมพุ่นละผักเทียมป่าผักแอสแปก ขน้ำแจ่วแซ่บนี่เครื่องเขาบ่จะเป็นใส่หลายเนาะเป็นป่าเป็นซีนมันหยังก็ได้เนาะ แจ่วใส่แล้วอืมครับ มื้ออื่นก็จะได้ไปหาแฟนแม่ต้าจ้า บ่ไปก็หลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วแม่ต้าบ่ได้ไปหาเพิ่น แซ่บแซ่บพี่น้อง อืมอียศเจ้าเฮ็ดหยังอืม อืม อยู่บนอื่นก็บ่อยู่มาแหะตีนเฮานี่ล่ะ หมาน้องชายอืมย่างออกไปแล้ว อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงแม่เอ้ย อืม ใส่หลายกับคำใหญ่เครื่องก็ได้เนาะพี่น้องใส่แนวละน้อยแม่ตา ใส่หลายแม่ข้าวปุ้น แม่ตามักข้าวปุ้น ได้ปลาตัวบักใหญ่น้องชายมาให้ อืม อืม แซ่บเนาะ สามแม่ลูกกินยังบ่เบิดฮอดเครื่องปาน กินข้างเดียวก็ยังบ่แป้ว อืม อืม แซ่บเป็นอย่างขึ้นหน้า <laughs>
เมื่อย
พูดครับ กันเมื่อยก็บ่ไปได้ไหมวะ
เฮ็ดเครื่องเท่านี้มันก็เมื่อยเฮ็ดแล้วเริ่มจะได้อยู่ได้กินเนี่ย
อืม อืม วายเขาไข่กินเบิดหรือเปล่า
ฮะ
วายเขาได้ไข่อีกบ่มาสวยเนี่ย
อือเอามาบ้านนี่เขาก็ไข่กินโลดนะ
อืมเบิดเต็มวานนี่ผม
อืมเบิดมื้อเช้านี้เบิดอันนี้ดี
นะ ลูกเสือมาอีกดอกมืออื่น กินพันแบบซี่ต้องมีวายพี่น้องแซ่บ พันมีวายแก้มน้ำแห้งกินโบจักอิ่มเลย อืมแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยเอาคักๆก่อน
หมูกินบ่มากินน้ำหมูนั่งกินผู้เดียวอย่างนี้
อืมเนี่ยนั่งกินผู้เดียวก็แซ่บมามั่งเลย <laughs> แม่ว่าบัดหมู่กินแล้วบ่ได้มากินนะว่าสิบ่มาแล้วบัดนี้พอเห็นอากาศดีแต่ลูกก็อยากมาย่างกับมามั่งแด่เนาะ
นั่งแล้วเมื่อยจะสิไปได้บ่
อืมคันไปบ่ได้แล้วก็บ่ไปหยุด อืม คันไปได้ก็ไปไปบ่ได้แล้วก็หยุด
บ่แข็ง
มื้อแลงบ่ได้เฮ็ดหยังกินติมื้อแลงกินของกินเก่านี่
บ่กินของกินเก่าบ่เฮ็ดหยัง
อืมยังเหลือบ่หลายปลายังเฮาบ่ครึ่งบ่แป้ว
เมื่อยแฮงแล้วบ่เฮ็ดหยังน้อยว่าบ่กินบ่เฮ็ดหยังเด้อบ่มากินเครื่องเก่า
ว่าล่ะอืม
ใครอยากก็กินมัน
อืม
เมื่อยละ
มื้ออื่นลูกก็สิมาซอยดอกมื้ออื่น อืม อืม กินพันก็กินกระจวดกระจาดไปเสียเนาะพี่น้องบ่เรียบร้อย อืม กินพันหรือว่าห่อเมี่ยงกินเมี่ยงปลาพี่น้อง แซ่บ กินคนเดียวก็แซ่บ ตอนแม่ตอนน้องกินบ่ได้มากินเพิ่น สั่งผักสลัดให้เบิดเอาผักสลัดมาสามใบพี่น้องอ่ะ โอ้คัก อืม แม่เพิ่นเมื่อยเพิ่นจะบ่ได้ไปย่างแหละเพิ่นว่ายกธงขาวอืมคือสิเมื่อยแห้งละคันว่าแบบนี้ วานนี่ก็ไปย่างบนมือได้ไปเที่ยว มาแล้วมาบุกเฮ็ดกินให้ลูกอีกแม่ตาเจ็บหัวบ่ไหววานนี้มาแล้วก็เรือเขาบ่นอนเลย อืม ก้างกับบ่หลายอีกปลาอันน่ะพี่น้อง ถ้วยมีกระเป๋าจานมีกระเป๋า กำลังว่าว่าก้างบ่หลายคือสิมาย่ำถือก้างแล้วบัดนี้ ซับน้ำแจ่วให้เบิดพี่น้องเอ้ยได้ตักออกมาแล้วน้ำแจ่วกับผักสลัด อืม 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 ก้างบักใหญ่บักยาว สามแม่ลูกกินยังคือข้าวปลาตัวบักใหญ่เนาะพี่น้อง ไปแหละพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีโชคดีตลอดไปพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ยไปแล้ว